นี่ผมแค่มาสายถึงกับถอนมั่นกันเลยเหรอ
ไม่ใช่ เป็นเพราะว่าคุณจนต่างหาก แต่อีกแค่เงินเดือนเดือนละ15,000บวกกับเงินเกษียณพ่อแม่คุณรวมกันแล้วไม่ถึง30,000เลย คืนฉันแต่งงานกับคุณไป ก็คงจะเป็นภาระของฉันแน่ จริงไหมคะแม่
ใช่ คนอย่างเธอนะ ฉันรับไปเป็นคนใช้บ้านฉันนะก็ยังต้องคิดหนักเลย แล้วดูสิดูแต่งตัวอะไรมา แต่งตัวซะจนจนมาเชียร์ <laughs> ไม่ให้เกียรติสถานที่เลยนะ
ใช่ครับผมมันจน ผมมันไม่มีอะไร ทำไมไม่บอกกันตั้งแต่แรกเหรอ ว่ารังเกียจกัน จะทนไปทำไมตั้ง3 ปี
ตอนนั้นฉันยังเด็ก จนฉันได้มาเจอญาติของคุณ ทำให้ฉันรู้ว่าโลกใบนี้ ยังมีผู้ชายที่หล่อกว่าเก่งกว่า แล้วก็ยังฐานะดีกว่าคุณอีกด้วย
ใช่แล้วล่ะ การแต่งกายเนี่ยเป็นพื้นฐานของมารยาทนะ อ๋อ อย่างนายคงไม่มีอ่ะ ก็ฐานะเรามันต่างกัน ดูนายดิ นายมันคนจน ฉันอ่ะ มีโอกาสได้ไปเรียนถึงต่างประเทศ กลับมาก็มีงานทำเงินเดือนก็ 5-6 หมื่นแล้วอ่ะ อ๋อ อีกอย่างนะ เดือนหน้าฉันมีข่าวดีจะบอกนายด้วย ฉันกับแอนเราสองคนจะมั่นกัน เชิญนายด้วยแล้วกัน ยินดีกับฉันหน่อยดิ เฮ้ย
นายก็มางานมั่นของพี่สาวฉันได้นะ มาเป็นแค่แขกในงานอะ
จริงๆแล้วพวกเธอสองคนก็เหมาะสมกันดีนะ แบบว่าผีเน่ากับโลงผุ ไว้ถึงงานมั่นเมื่อไหร่ ฉันจะแวะไปไว้อาลัยให้ก็แล้วกันนะ
โอ๊ย ฉันขอโทษนะคะ นี่คุณนี่เองอะ
เฮ้ยเจ๊พูดอย่างนี้ได้ยังไง รถลูกพี่ผมแต่งมาอย่างแรง เอาตังค์มาเลยนะ ไม่งั้นพวกผมไม่ยอมแน่
ทำหน้าอย่างนี้ยังมีปัญหาเหรอ คนแก่ผมก็ตบมาแล้วนะ เอ้าคุณ ไหนว่าจะไปหาพี่ชายที่โรงพักไงทำไมยังไม่ไปอีกล่ะ นี่ พี่ชายคุณเขาอารมณ์ไม่ดีนะช่วงนี้ เห็นว่าเมื่อคืนนี้ไปกวาดล้างตามจับพวกเด็กแว้นน่ะ จับได้ตั้งหลายคนน่ะ คุณรีบไปหาพี่ชายคุณเถอะ ไปครับ
เอ้า นี่ พวกเขาเป็นใครกันอะ
พวกเด็กแว้นแถวนี้ครับ ก่อกวนคนไปเรื่อย นี่ถ้าคุณปลอดภัยแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
คุณ
คุณมาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย
พอดีเลยอะเมื่อเช้าฉันยังไม่ได้ขอบคุณคุณที่ช่วยฉันจากพวกเด็กแว้นเลยนะคะ เอาอย่างนี้ไหมคะเดี๋ยวฉันขอเลี้ยงกาแฟคุณเป็นการตอบแทน
ก็ดีเหมือนกันครับ ผมก็อยากจะฉลองอยู่พอดีเลย
ค่ะฉลองเรื่องอะไรเหรอคะ
ฉลองที่ผมตาสว่างขึ้นนะครับ คนที่ผมรักมากที่สุด เขาไม่เห็นคุณค่าของผมเลย เขาบอกว่าผมจน บอกว่าผมไม่มีอะไร ทั้งที่ผมทำทุกอย่างให้กับเขา แต่สิ่งที่ผมได้รับการตอบแทนกลับคืนมาก็คือ คำหลอกลวง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไหนๆวันนี้ผมก็ตาสว่างขึ้นแล้ว ผมควรฉลอง
ไม่เป็นไรนะคะคุณ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าอยากจะร้องไห้ ก็ร้องออกมาเลย อ่อนแอบ้าง ก็ไม่มีใครว่าอะไรคุณหรอกนะคะ ถ้าคุณล้มแล้วอ่ะคุณก็แค่ลุกขึ้นมาใหม่ ฉันเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
แหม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  คิดว่าจะไม่มาแล้วซะอีก คนระดับ low class อย่างนายเนี่ยกล้าเข้ามาที่ high class นี้ด้วยนะ ช่างกล้าจริงๆอ๋อ คงจะมายินดีให้กับความรักครั้งเก่าที่กำลังจะเริ่มใหม่สินะ <laughs> หน้าด้านหน้าทนจริงๆเลย
ทำไมฉันจะไม่กล้ามาล่ะ ที่ผมมาในวันนี้ ผมก็แค่กลับมาดูให้เห็นกับตาตัวเอง ว่าผีเน่ากับโลงผุ มันยังรักกันดีอยู่หรือเปล่า แต่เสียดายนะ ที่ผมไม่ได้เตรียมพวงหรีดมามอบให้ด้วย ไว้จะส่งไปทีหลังก็แล้วกัน
คิดว่าพูดแค่เนี้ยแล้วฉันจะรู้สึกอะไรงั้นเหรอ ไอ้แหวนมั่นที่คุณเคยซื้อให้ฉันอะ ราคาหลักพันฉันโยนทิ้งถังขยะไปละ ดูนี่ซะก่อน ราคาหลักล้านอย่างคุณน่ะจะมีปัญญาซื้อให้ฉันไหม <laughs> แล้วดูแต่งตัวเขาสิจนจนยังกล้ามาเหยียบที่นี่อีกเนอะ
เออฉันว่านายกลับมาได้แล้วป่ะ นายมันไม่เหมาะกับที่นี่หรอกวะ ไปไป
ชิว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 หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เอ้า แล้วไม่นี่ใครเนี่ย
ฉันน่ะเหรอ ฉันก็เป็นเจ้าของภัตตาคารนี่ล่ะ อ๋อ มันก็จริงอย่างที่คุณพูดนะคะ ว่าร้านของฉันมันไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะเข้ามาใช้บริการ โดยเฉพาะคนอย่างพวกคุณที่ชอบดูถูกคนอื่นแบบเนี้ย เชิญพวกคุณไปจากร้านฉันได้ละ ถ้ายังไม่ออกไป ฉันจะเรียกรปภ.มาลากตัวพวกคุณเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไปลุกสิหรือให้เขาเอารปภ.มาลากพวกเราไป ไปลุกลุกสิเร็วโอ๊ย โอ๊ยแม่
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ฝากไว้ก่อนแก
ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาช่วยผม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันก็ช่วยคุณเหมือนที่คุณช่วยฉันไง จากพวกเด็กแว้นอะ
ผมต้องช่วยคุณอยู่แล้วครับ ผมคงไม่ปล่อยให้คุณถูกทำร้ายหรอก
ค่ะ ฉันก็เหมือนกันอะ ฉันไม่ชอบเห็นใครโดนดูถูก โดยเฉพาะในร้านฉัน
ถ้างั้นเนี่ยเราสองคนก็เจ้ากันแล้วนะครับ
อืม
จริงสิ เมื่อกี้นี้ผมเห็นรถไอติมอยู่ด้านหน้า ผม ขอเลี้ยงไอติมคุณได้ไหม
ก็ได้ค่ะ
ถ้างั้น เรา ไปกันเลยนะครับ